น้องควีมีคำถาม
เราก็จะมีรางวัลให้เป็นบะหมี่เกาหลีที่เผ็ดที่สุดให้อีกแล้วค่ะ
สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ใช้แท็บเล็ตหรือว่ามือถือ อย่าลืมกดปุ่มสีแดงตรงนี้นะคะ เพื่อติดตามน้องควีน
ทำไมคะ
ทำอะไรอยู่ลูก ไม่หิวข้าวเหรอ เฮ้ย ลืมสวัสดี สวัสดีก่อนเร็ว
อ๋อจริงจริงจริงด้วยจริงด้วย สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกับควีนเหรอคะในควีนทูบวันนี้ค่ะควีนจะมา review ห้องนอน
ๆ ใช่ค่ะวันนี้นะคะ น้องควีนเขาจะมา review ห้องนอนค่ะ เพราะว่ามีหลายคอมเมนต์มากเลยนะคะที่เอ่อคอมเมนต์กันเข้ามาว่าอยากให้น้องควีนนะคะ
ว้าว
review ห้องนอนให้ดูค่ะ
แต่ไม่ใช่แค่ review อย่างเดียวนะคะ เราน้องควีนมีคำถามชิงรางวัลด้วยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องดูวิดีโอให้ของน้องควีนให้ดีๆนะคะ ดูให้จบเลยนะคะ อย่าได้พลาดตอบคำถามน้องควีนไม่ถูกตอนท้ายคลิปนะคะ มา review ห้องกันเลย
เริ่มจากไหนก่อนลูก
มาวาดกบเราเสร็จแล้วนี่
โอ้ อะไรอะเขียนลูกก่อนเลย
ที่โต๊ะน้องควีนก็จะมีเครื่องเขียนค่ะ มีดินสอสองสี่แท่งจะเป็นสองอัน มี Apple Jack แล้วก็ Rainbow Dash แล้วก็ Fluttershy Pinkie Pie ค่ะ น้องควีนก็จะมี อันนี้เป็นกระปุกดินสอนะคะ นี่ <laughs> อุ๊บ
แล้วก็มีนู่น มีกระเป๋าเอลซ่ากระเป๋าเครื่องเขียน
มีกระเป๋าเอลซ่าแล้วก็ แล้วก็พวกสีนะคะ สีจะอยู่ในนี้
น้ำหอมด้วย
มีน้ำหอมนะคะสองอันเลยค่ะ เมื่อกี้ชี้แบบเนี้ย
เปิดเปิดให้เพื่อนดูซิ เปิด
เมื่อกี้ลูกชี้แบบนี้สะ
เปิดเปิดน้ำหอม
อันนี้ก็จะเป็นแก้วนะคะ ส่วนสำหรับตัวนี้นะ ก็จะเป็นตัว ตรงนี้อ่ะจะเป็นพลาสติก แต่อันนี้จะเป็นแก้ว นี่
ไปที่
ใช้นิดเดียว <laughs> ใช้นิดเดียว หอมมาก ใต้โต๊ะน้องควีนนะคะ จะมีของเล่นที่ควีนสะสมไว้เยอะมากเลยค่ะ แล้วบางชิ้นนะคะควีนก็ให้เพื่อนไปเยอะมากเลยค่ะ นี่
แล้วก็มีทั้งที่น้องควีนเขา review ให้เพื่อนๆดูไปแล้ว แล้วก็เอามาเล่นเป็น challenge สนุกๆกับหมามีไปแล้วด้วยใช่ไหมคะ
นี่ใช่ นี่จะเป็นตัวอันนาค่ะนี่ก็จะเป็นตัว
อันนี้เป็นค่ะ เป็น ช็อปกิน
Shopkins เวทเทสแล้วก็ที่ทำสร้อยคอกำไลแล้วก็ Shopkins แล้วก็เกมลิง แล้วก็เพโล แล้วก็ บอลลูนอะไรก็ไม่ทราบแล้วก็เพโด
บูมบูมบอลลูน
บูมบูมบอลลูนแล้วก็เพโดที่อันนี้ไม่รีวอันนี้แล้วก็เพโดค่ะ
เครื่องทำน้ำแข็งใส
เครื่องทำน้ำแข็งใสแล้วก็มีฟองน้ำที่ติดกันได้แล้วก็มีตัวเล็กแค่ค่ะ
อ่า น้องควีนมีเพื่อนนอนด้วยกี่คนคะ
มีเพื่อนทั้งหมด 4 คนค่ะ ตัวตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเมนนี่ที่คนลุงซื้อมาจากดิสนีย์แลนด์นะคะ
อ่า ตัวต่อไปเป็นอะไรคะ
ต่อไปนี่คิตตี้ตั้งแต่หมอมีซื้อให้น้องควีนตั้งแต่ตอนที่ควีนยังไม่เกิดค่ะ
ใช่ ตอนนี้ก็จะเจ็ดปี เจ็ดปีแล้วตัวนั้นอ่ะ เพราะว่าเขาอายุมากกว่าน้องควีน อ่า ต่อไปค่ะ
ต่อไป teddy bear ค่ะ อันนี้นะคะเป็นของมามีแต่ว่ามามียกให้น้องควีนน่ารักมากสุดสบาแก้วค่ะ ซื้อจากไหนอะ
ชาบาแก้ว
สบาแก้วซื้อจากไหนอะไม่ได้
ชาบาแก้วนี่ซื้อมาจากเอ่อภูเก็ตแฟนตาซีค่ะ
แฟนตาซีเราลูกเคยไปไหมอะตั้ง
เคยไป
ตั้งแต่ตอนที่เท่าไหร่อะ
ตัวเล็กมาก โอเค
ใช่มันจะโตไม่มีบาจมูกยาวๆเลยค่ะมีงอน
ต่อไปบนหัวเตียงลูกมีอะไรบ้าง
ฮะ
หัวเตียงมีอะไรคะ
หัวเตียงนะคะ ก็จะมีอันนี้เพื่อนๆเห็นหมวกนี้ไหม
ถ้าตอนจบอนุบาล
จบอนุบาล
อ่าแล้ว
แล้วก็มีรูปภาพน้องควีนตอนเด็กๆด้วยค่ะ นี่คือเท้าน้อยๆของน้องควีน
ตอนแรกเกิดลูก
แรกเกิดมากเพิ่งทำจาก
ตอนอายุได้แปดวัน
แปดวันนี่คือหน้าน้องควีนเอง
ตลกมากเลยน้องควีนตอนแรกเกิด
ให้ดูรูปภาพน้องควีนหน่อยดี
มีผมนิดเดียว
ดูรูปภาพน้องควีนหน่อยดีมันจริงเลย แล้วก็มีรูปภาพหมามีตอนเกิดแล้วยัง
ตอนตอนยังไม่มีน้องควีนค่ะ
ใช่ไว้ไปกินข้าวยังยัง
อ่ะ
ยิ้มแบบนี้เลย
โอเค ต่อไปไปที่ไหนต่อคะ
อันนี้ ตรงนี้ก็จะมีตุ๊กตาโดเรมอนน้องควีนไปแบบว่า ไปยืนแล้ว
ยิงปืนมาได้ใช่ไหม
ยิงปืนปุ้งปุ้งแล้วน้องควีนก็ได้ตัวนี้มาเลยค่ะ ชอบมาก
เยี่ยมมาก
แล้วก็ตัวคิตตี้นะคะน่ารักมากโดนก่อน
โดนโอลาฟกัดไปเลย
เล่นงานมาก กินแบบนี้เลย นี่นะคะก็จะเป็นคิตตี้ที่เพื่อนซื้อให้ค่ะ ชื่อปายค่ะจำได้ไหมคะ
ที่เคยมาเล่นเกมกับลูกนะ
ที่เคยมาเล่นเกมค่ะ นี่
อ่า ไปไหนต่อคะ
นี่ลูกตานี้ด้วย อันนี้พินซื้อสาหร่ายกินได้ตัวนี้เลย
อืม อืม
ได้ตัวนี้ฟรี ต่อไปตรงที่บ้านกระดาษ
อ่า บ้านกระดาษหลังนี้น้องควีนเขาเคย review ไปแล้วด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นภาคภาษาอังกฤษใช่ไหมลูก
กับ ชอบนะ
อ่า เข้าไปดูซิบ้านมีอะไรบ้าง
คือว่าน้องควีนเล่นไปไม่กี่
อ่าเล่นเพิ่งเข้าไปเล่นมาใช่ไหม มีอะไรบ้าง
มีลูกบอล
เอาอะไรเข้าไปเล่นในบ้านอีกเนี่ย อ่า
แล้วก็มีลายไม้กระเสกที่พิมพ์ทำ ตอนแรกหมอนคิดว่าอะไรอยู่ในข้างในแต่ตามจริงลูกควีนม้วนกับกระดาษหลายรอบแล้วมันก็เลยแข็ง
อ๋อ
ลูกควีนได้มาจาก Wonder World นะคะ แล้วควีนก็ดีใจมากเลย พอได้บ้านกระดาษนี้ สวยมากเลยค่ะ
ค่ะ
แต่ควีนเขาไม่ทาสีหรอกนะ แต่ว่าควีนสเปรย์
ใช่ใช่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูวิดีโอนี้นะคะ
สเปรย์ออก
ที่น้องควีน review บ้านกระดาษหลังนี้นะคะ
แต่เป็นคนอังกฤษค่ะ
เอ่อ review บ้านหลังนี้แต่ว่าเป็นเป็นภาคภาษาอังกฤษนะคะ กลับไปดูได้เลยนะคะ จริงๆแล้วบ้านหลังนี้ น้องควีนเขาเขายกให้มาชาบนอน
นี่แล้วก็มีจิ๊กซอว์ที่ควีนเล่นกับมามีค่ะ
อ๋อจิ๊กซอว์มามีกับน้องควีนชอบแข่งกันต่อจิ๊กซอว์ค่ะ สนุกนะลูกนะ
น้องควีนมันน้องควีนยกอันนี้ให้มามีต่อแล้วควีนต่ออันที่ง่าย
อืม
น้องควีนนะคะก็ชอบอันนี้ แล้วควีนก็ชอบอันนี้ด้วย แต่ว่าเวลาต่อแล้วต่อยาก
ใช่เพราะมันจะเป็นสีของพื้นหิมะแล้วก็ต้นไม้อะค่ะ มันก็เลยเขาแยกยังแยกได้ยากแต่ว่าเขาก็ต่อได้แล้ว แต่เป็นเจ้าหญิงรวมมิตรนี่น้องควีนชิ้นโปรดของลูกเลยใช่ไหมเพราะว่าแยก
ใช่
เอ่อ
แต่มันขาดนิดนึง
ชุดของแต่ละคนก็แยกสีออกได้แบบชัดเจนนะคะ
ไม่ทำหกเลยทำเป็นวิธีลาลาลาตู้เสื้อผ้าอันใหม่
ไม่ใหม่แล้ว
อัน
มีการ
คือว่าน้องควีนแปะ
เอาปิดสิลูกปิด
คือว่า
อ่ะ
อุ้ย
อ่ะ
<laughs> อันนี้เป็นสติกเกอร์พิงกี้พายกับเรนโบว์แดชที่หมาไปซื้อให้น้องควีนแล้วควีนควีนก็ทำอันนี้เอง
เป็นศิลปะของน้องควีนนะคะ
อันนี้จะเป็นตัวสติกเกอร์ที่ อันนี้น้องควีนก็ซื้อมาจากเซเว่นนะคะ
ใช่เหรอ
ใช่ นี่มาจากเซเว่นนะคะ
อืม
ต่อไปมายาตรงนี้กันเลย
อ้าวอะไรต่อลูก
น้องควีนเริ่มรู้สึกแล้วนะควีนมีเอลซ่ามากมายเพียบเลยอะ <laughs> น้องควีนมีเอลซ่านี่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 น้องพาตอนเด็กๆน้องควีนน่ารัก
เหนื่อย
ตอนนี้นะคะ อันนี้รูปภาพนี้จะเป็นครั้งแรกที่ควีนได้ออกวิดีโอนะคะ ถ้าที่น้องควีนยังไม่ค่อยถนัดแล้วก็เก่งเวลาจะพูดค่ะ เหมือนกับพูดถนัดแบบเนี้ยทุกคลิป แต่นี่จะเป็นครั้งแรกที่ควีนลองทำดูค่ะแล้วก็เริ่มถนัดนิดเดียวแล้วด้วย
ใช่ ใช่ เป็นวิดีโอแรกของน้องควีนเลยนะคะ ที่เริ่ม review ของ เราเริ่มจากการ review เจ้าตัวนี้เลยกรอบรูป
ตัวนี้นะคะน้องควีนก็เอารูปภาพที่ควีนได้ที่หมายถ่ายน้องควีนมาติดน่ารักมาก อันแรกจะเป็นอันนาอันที่อันสุดท้ายตอนหลับเอลซ่าหลับ
เออ
แล้วก็มีชั้นหนังสือ
ใช่ มีทั้งหนังสือเรียนแล้วก็หนังสือนิทาน ไหนเล่มไหนลูกชอบมากที่สุดคะ
ลูกชอบ ลูกชอบ ลูกชอบเล่มนี้เล่มนี้ เล่มนี้
อ่ะ เอามาให้เปิดให้เพื่อนดูสิคะ Frozen ใช่ไหม แล้วก็ข้างในก็จะเป็นตอนตอนหลายเรื่องไปใช่ไหมคะลูก
หลายเรื่อง อันนี้นะคะไม่ใช่เรื่องเดียวแต่เรื่องเดียวที่ว่ามาอ่านเยอะนะคะ มันจะเป็นหลายเรื่องอยู่ในสมุดเล่มเดียวค่ะ
พลิกอีกหน้าหนึ่งสิลูกเมื่อกี้ไม่เห็นลูกให้ดูด้านหลัง ใช่ เป็น Storybook Collection นะคะของ Frozen จบจบการ review ห้องนอนของน้องควีนแค่นี้นะคะวันนี้
แต่
แต่อะไรคะ
มีของแปลกปลอม อยู่ในห้องน้องควีนห้าอย่าง
ใช่ค่ะ
ให้เพื่อนๆดูทันคอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะ
ค่ะ น้องๆดูกันทันหรือเปล่าคะ ที่น้องควีนเขาบอกตั้งแต่เริ่มนะคะ ว่าให้ตั้งใจดูวิดีโอนี้ให้จบนะคะ เพราะว่าพอจบคลิปการ review แล้วเนี่ยค่ะ ตอนท้ายของคลิปเราก็จะมีคำถาม
เจอแล้ว
มันจะมีน้องควีน มันจะมีของแปลกปลอมอยู่กี่อย่างลูก
ห้าค่ะ เอ๊
ตกใจ มันจะมีของแปลกปลอมอยู่ 5 อย่างนะคะ อยู่ในห้องน้องควีนค่ะ ถ้าใครรู้คำตอบนะคะ คอมเมนต์คำตอบสิ่งแปลกปลอมทั้ง 5 อย่างนั้นไว้นะคะ ใต้วิดีโอนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ไปเช็คกันนะคะว่าใครจะตอบถูกบ้างที่เฟซบุ๊กเพจของน้องควีนนะคะ ชื่อเพจอะไรคะลูก
ควีนชุบค่ะ
Queen Tube นะคะ เราก็จะมีรางวัลให้เป็นมาม่าเอ้ยไม่ใช่มาม่าสิ ก็จะเป็นบะหมี่เกาหลีที่เผ็ดที่สุดให้อีกแล้วค่ะ ช่วงนี้กำลังฮิตนะคะ เดี๋ยวมามีจะส่งไปให้เลย ใครที่ตอบคำถามเข้ามาถูกคนแรกนะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะ ตอบคำถามคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้แล้วจะต้องไป จะต้องไปดูเฉลยกันที่เพจของพวกเรานะคะที่ Queen Tube ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมามีและก็น้องควีนนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดแชร์กด subscribe ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเรามากด้วยนะคะ Stay cool and be a queen
เย
บ๊ายบา
้
ย
บายบายค่ะ